เป็นบรรยากาศเลือกตั้งล่วงหน้านี้นะคะ ตอนแรกก็ดูคึกคักมาก เต็มไปด้วยความหวังเลยค่ะ แต่พอตกเย็นเท่านั้นแหละ โอ้โห กลับตาลปัตรเลย โซเชียลนี่ลุกเป็นไฟ #กกต.มีไว้ทำไม ถูกแชร์เป็นล้านๆครั้งเลยค่ะ กลายเป็นเวทีที่คนออกมาแชร์ความผิดพลาดที่เจอมากันเต็มไปหมดเลย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะทำไมวันดีๆ ถึงกลายเป็นการตั้งคำถามครั้งใหญ่กับกกตได้ขนาดนี้
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากจริง ๆ เพราะว่าเรื่องนี้มันไปไกลกว่าแค่ความผิดพลาดในการจัดการแล้วนะครับ แต่มันสะท้อนถึงรอยร้าวของความไว้ใจเลย ระหว่างประชาชนกับหน่วยงานรัฐ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าความผิดพลาดหลักๆ คืออะไร แล้วทำไมปฏิกิริยาของผู้คนถึงรุนแรงขนาดนี้ครับ
ได้เลยค่ะ เริ่มที่ประเด็นแรกที่คนพูดถึงกันเยอะสุดๆเลย เรื่องซองค่ะ การเขียนรหัสเขตเลือกตั้งหน้าซองผิด ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ แต่ทำไมถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ อย่างที่นนทบุรีนี่ถึงกับผิดยกชุดเลย แล้วก็มีกรณีที่ข้อมูลรหัสจากเว็บกกตเอง ก็ไม่ตรงกับของสำนักงานเขตอีก
อืม
ที่เจ็บใจคือปัญหานี้เคยเกิดแล้วนะคะ ตอนปี 62 แต่ก็ยังวนกลับมาอีก
เพราะมันไม่ใช่แค่ความผิดพลาดทางธุรการไงครับ แต่มันส่งผลโดยตรงต่อคะแนนเสียงเลย คือถ้ารหัสผิด บัตรก็อาจจะถูกส่งไปผิดเขต กลายเป็นเสียงตกน้ำหรือที่เขาเรียกกันว่าบัตรเขย่ง ซึ่งในเขตที่คะแนนสูสีกันมากๆนะครับ บัตรไม่กี่ร้อยใบก็ตัดสินผลแพ้ชนะได้เลย
โห จริงด้วยค่ะ
แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าตัวความผิดพลาด คือท่าทีของกกตครับ ที่ออกมาชี้แจงก่อนวันเลือกตั้ง ให้ประชาชนคอยตรวจสอบความถูกต้องของรหัสหน้าซองด้วยตัวเอง
ให้เราเช็คเองเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มันเหมือนยอมรับไกลๆว่าองค์กรอาจจะพลาดได้ แต่กลับผลักภาระมาให้ผู้ใช้สิทธิ์แทน
นั่นคือจุดที่ทำให้คนรู้สึกว่าพึ่งไม่ได้เลยใช่ไหมคะ แล้วมันก็ลามไปสู่กรณีที่ทำให้คนเริ่มตั้งคำถามถึงเจตนาแล้ว คือเรื่องเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครหายไปจากบอร์ดค่ะ อันนี้น่าจะร้ายแรงกว่าเดิม
ใช่เลยครับ กรณีของผู้สมัครสสพรรคประชาชนที่ลำปางเขต1นี่ชัดมาก เพราะเอกสารของเขาหายไปจากหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าในหลายจังหวัดเลย ทั้งชลบุรี นครปฐม เชียงราย
หายไปพร้อมๆกันเลยเหรอคะ
ครับ แล้วที่น่าตกใจคือพอมีคนทักท้วงอ่ะ เจ้าหน้าที่บางหน่วยกลับให้ข้อมูลผิดๆ บอกว่าผู้สมัครคนนั้นถูกตัดสิทธิ์ไปแล้ว ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องจริง เรื่องนี้เลยถูกตั้งคำถามหนักมากครับ เพราะมีข้อมูลว่าผอ.กกตลำปางมีความใกล้ชิดกับบ้านใหญ่ในพื้นที่ที่เป็นคู่แข่งกันโดยตรง
อืม แล้วยังมีเคส QR code ที่เขตบางบอนอีก ที่สแกนแล้วขึ้นข้อมูลผู้สมัครของปี 66 แต่เลขาธิการกกตท่านแสวงบุญมีก็ออกมาขอโทษแล้วนะคะ แบบนี้ยังไม่พอเหรอคะ ในเมื่อเขาก็ยอมรับว่าผิดจริง
คำขอโทษน่ะสำคัญครับ แต่สิ่งที่มันสวนทางกับความรู้สึกของคน ก็คือการยืนยันว่าความผิดพลาดพวกนี้ ไม่มีผลกระทบกับการนับคะแนน
อ้าว
ครับ มันเหมือนกับบอกว่าความเสียหายเกิดขึ้นจริงนะ แต่ไม่สำคัญพอที่จะต้องรับผิดชอบอะไรมากกว่าคำพูด ซึ่งมันยิ่งทำให้คนรู้สึกว่าเสียงของเขาไม่ได้รับความเคารพเลย
พอรู้สึกว่าพึ่งหน่วยงานรัฐไม่ได้ ก็เลยต้องลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิ์กันเอง อย่างแคมเปญของ iLaw ที่คนช่วยกันเช็คโค้ดที่ถูกต้องแล้วแชร์ต่อกันเป็นล้านๆครั้ง มันน่าทึ่งมากนะคะ ที่ประชาชนต้องมาเป็นผู้ตรวจสอบกันเองแบบนี้ จนนักการเมืองอย่างคุณไอซ์รักชนกถึงก็บอกว่า ผิดพลาดระดับนี้ แค่ขอโทษไม่พอแล้วควรลาออก
ซึ่งนั่นก็นำมาสู่คำถามสำคัญเลยครับ ว่าแล้วจะเอาผิดกกตได้จริงเหรอ และคำตอบก็น่ากังวลครับ เพราะในทางปฏิบัติ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
เป็นไปไม่ได้เลยเหรอคะ
ครับพอรัฐธรรมนูญปี 60 เขาตัดช่องทางที่ประชาชนจะเข้าชื่อเพื่อถอดถอนองค์กรอิสระออกไปแล้ว
หมายความว่าต่อให้มีความผิดพลาดชัดเจนขนาดนี้ก็แทบไม่มีทางเอาผิดได้เลยเหรอคะ ฟังดูเหมือนเป็นทางตันเลยนะ
ถูกต้องครับ การจะฟ้องร้องต้องผ่านปปช ซึ่งก็เป็นองค์กรอิสระที่มาจากกระบวนการสรรหาแบบเดียวกัน พูดง่ายๆคือเป็นองค์กรที่ตรวจสอบกันเอง โอกาสที่จะเอาผิดสำเร็จเลยน้อยมากๆ นี่คือปัญหาเชิงโครงสร้างเลยครับ ที่ทำให้ความผิดพลาดมันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้
อืม
แต่รู้ไหมครับ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในปรากฏการณ์นี้ อาจไม่ใช่ความผิดพลาดของกกตด้วยซ้ำแต่คือการที่ประชาชนไม่ยอมนิ่งเฉยอีกต่อไป การลุกขึ้นมาตรวจสอบ จับผิดแล้วก็ส่งเสียงดัง ๆ แบบนี้ มันสะท้อนว่าสมการอำนาจระหว่างรัฐกับประชาชนกำลังเปลี่ยนไป และคำถามที่ว่ากกตมีไว้ทำไมเนี่ย มันจึงไม่ใช่แค่คำบ่นแล้วนะครับ แต่เป็นการตั้งคำถามถึงความจำเป็นขององค์กรอิสระทั้งหมดเลย
เป็นประเด็นที่น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะ ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปในการเลือกตั้งจริงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ ว่าบทเรียนจากครั้งนี้จะถูกนำไปแก้ไขปรับปรุงบ้างหรือเปล่า